ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไป ค่ะ นี่คือหางเครื่องนะคะก่อนที่จะเป็นบั้งไฟสิบล้าน มีหางเครื่องออกมานำก่อนค่ะ ยังยืนอยู่ข้างบนก็ได้นะคะท่านประธานค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอ บั้งไฟสิบล้านนะคะที่จะขึ้นค่ะ ขออนุญาตครับ ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ปล่อยทีมงานบั้งไฟสิบล้านชุมชนพี่น้องบัวโคกทุกชุมชนจงโชคดี ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป ดันไปลูกดันไป พี่ลี่เลยขอเสียงปรบมือดังๆ